ตู้เย็นมามันมันพังง่ายจัง
อ้าวมันก็มันก็พังเนาะมันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่เราต้องทำมาไง มันเป็นความรู้อีกแบบหนึ่งมันดีเหมือนกัน
แม่บอกน้องเปิดตู้เย็นมาแล้วก็เอากล้องไปถ่ายตรงชื่อรุ่นมันให้หน่อยเดี๋ยวจะไปซื้อขอบยางให้
อืมโอเค
ใน TikTok Shop มี
อืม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 
แล้วก็เอาไปสวมสวมเสร็จปุ๊บก็มันก็ดูดแล้วทีนี้
จริงเหรอ
จริง
โอเคโอเค
อืม
อืม
เอ็มเจเธอ
นะไม่ต้องอ้อนไม่ต้องอ้อนไม่ต้องไม่ไม่ต้องทำเสียงแบบนี้
ไม่ต้อง
แก่แล้ว ดูแลตัวเองให้ดี อืม
ถ้าถ้าฉันเธอบอกว่าฉันแก่แล้วแล้วเธอจะมายุ่งกับฉันทำไม
ก็เพราะแก่ไม่รู้เรื่องไง
อ๋อนี่แฟนคลับเขาชอบนะ
เหรอ
ของเธออะเขาเขา ตัวฉันก็จะโดนแฟนคลับเธอคือลูกหลานเธอจะว่า ลูกหลาน TikTok เธอจะว่าฉันเอาแม่แม่ TikTok
ใช่ถูกต้องก็ต้องให้จุมจีมีมีเวลาเป็นส่วนตัวบ้าง ไม่ไม่ เออเวลา แบ่งเป็นความส่วนตัวของ ของตัวเราอ่ะอย่าตัดรอนสิทธิ สิทธิของความเป็นส่วนตัว บอกว่าเออขอส่วนตัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องโอเค
แต่ว่า ก็
วิเคราะห์
ก็เธอเธอยันดันมันมีฉันทำไมอ่ะ
ก็ให้แล้วไงต่างคนต่างให้กันไง ให้เวลาจุมจีก็ให้เวลาแล้วเจนก็ต้องให้เวลาจุมจีด้วย ไม่งั้นมันมันจะไปกันไม่
อือหือ
balance กันนะเดี๋ยว เดี๋ยวแบบว่ามัน ถ้าไม่มีความเป็นส่วนตัวนี่ ใน ในบันทึกมันก็จะเรียบเรียงอะไรไม่ค่อยถูกคำคมก็จะหดหายอะไรทำนองเนี้ย มันจะไม่ เล่นไงมันไม่โลดเล่นไง มันไม่เหมือนลมพัดใบไม้ไงลมพัดใบไม้มันโอนเอ็นอ่อนไหวตัวคนเราก็ต้อง ทำตัวให้เหมือนใบไม้ต้นไม้ด้วยแล้วมันจะได้โอนเอ็น ไหวไปตามลมไม่ใช่ว่า แข็งทื่อ ลมพัดก็ไม่เอ็นลมอะไรก็ไม่เอ็น ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ เสาปูน ไม่เสาไม่ใช่เสาปูนนะเนี่ยเป็นเสาเป็นแค่เสาไอ้นี่เอง ไม่ใช่เสาปูนเป็นเสาสแตนเลสน่ะเป็นเสาสแตนเลสมันก็ต้อง ทนทานแต่ว่า ความในทนทานมันก็มีความไม่ทนทานอยู่ ในในบางสิ่งบางอย่างมันจะมีข้อดีข้อเสียในตัวมันแต่ละอย่างละอย่างฝากไว้ให้คิดจมจีบุ้มบุย นี่ฝากไว้แก่เจียนนะแก่ ในห้างเจียนตะกร้าเหลือตะกร้าส้ม อืม นี่สบู่ใบปอนี่โอเคนะ
ยังไงอธิบาย ตอนเนี้ยทุกคนที่ทำออนไลน์นะต้องไปจดทะเบียนพาณิชย์ของอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะ
อืมใช่เพราะว่าทำให้ถูกต้องไง
ตั้ง ตั้งแต่หนึ่งบาทขึ้นไปเนี่ย
อืม
ไหนใบปัวเป็นไงนะใบปัว
โห ไปปอโอเคโอเคอยู่หน้า หน้าเรียบขึ้นน่ะหน้า
หน้าแม่หรือหน้าหนุ่ม
ทั้งสองคนนั่นแหละหน้าใสขึ้นนมก็
อะไรแม่เพิ่งใช้ไม่กี่วันเนี่ยนะ
โอ้ยได้เป็นอาทิตย์แล้ว
เฮ้ยจริงดิ
อืม เพราะน้องซื้อมาตั้งแต่ตอนโน้น
ซื้อมากี่ก้อน
ต้นเดียว
ฟองเยอะดีเนาะ
ฟองเยอะอืมแต่ก็ถูสบู่นะไม่ใช่ถูแค่ป๊อปแป๊บนะถูสักประมาณห้านาทีอ่ะ
แล้วทิ้งไหมหมายถึงว่าฟอกให้เป็นฟองแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนปะ
ถู เออนั่นแหละถูถูอยู่เรื่อยๆเนี่ยถูพอนั่นก็ถูถูไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ของหนุ่มพอนั่นฟอกเป็นฟองเสร็จแล้วก็ อะไรอะถูให้เป็นฟองเสร็จปุ๊บแล้วปุ๊บนะแม่ก็ทิ้งไว้เลย
อืม
พอเริ่มทิ้งไว้ปุ๊บก็แห้งแห้งเสร็จปุ๊บก็เลยตื่นมาคือเรียกถ้าฟอกคืนเนี้ยพรุ่งนี้เช้าก็ค่อยล้างหรือว่าก็ปล่อยไปอีกวันเลยเพราะว่ามันจะแบบอยู่ตัวเลย
อืม โอ้ยงั้นมันไม่ใช่สบู่แล้วนั่นน่ะมันเป็นไอ้นี่แล้วมันเป็นหน้ากากอืมมันเป็นหน้ากากครอบหน้ากากแล้ว
หลงฟังอยู่นานนะ
เออ
เออ
<laughs> เอาบอยบอย
ก็เนี่ยแม่เขาต้องไปจดทะเบียนจริงๆนะแม่ต้องบอกนะเพราะว่ามีอะไรก็ตามอ่ะมันต้อง คือหมายความว่าเอ่อ ต้องต้องมันเป็นหน้าที่ของพลเมืองอ่ะที่ต้องเสียภาษีอ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
มันมีอัตราของการเสียภาษีอยู่เพราะฉะนั้นน่ะดีกว่าโดนปรับนะ
อืมใช่ถูกต้องเลย
ทีนี้พอเขามีเกณฑ์เขามีมาตรเขามีเพดานของ การเสียอยู่มันก็ไม่ได้โหดร้ายอะไรหรอก
อืมอืม
ก็ทำให้มันถูกต้องไว้อะดีกว่า
อืมอืมใช่ใช่อืม
เนาะ ดนตรีบุยบุย เนี่ยนี่จะวางเลย
โอ้ย อืม
อ่ะดูแลตัวเองดีๆนะจมตรี
เออเจนก็เหมือนกันแหละดูแลตัวเองดูแลใจตัวเอง
อืมเหรอ
อืม
แล้วจุมจีมีวิธีการ
เวลามีอะไรก็ จะหลับตาแล้วก็งับงับงอกองับอากาศแล้วก็ อ๋อเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมีอะไรก็ทำเราก็อย่าไปโฟกัสมันตรงนั้นอ่ะ ก็นึกถึงย้อนไปในอดีตว่าเราเป็นสาวเรา ผ่านความสุขอะไรมาเราก็ดึงเอามาใส่ดึงเอามาใส่บางทีมันก็ดึงไม่ได้หรอกแต่ก็ต้องดึง เพราะว่าเรา จะมาทำให้เราหัวใจตุมตอมอยู่ไม่ได้หรอก จุมจีก็เป็นจุมจีก็จุกเหมือนกันพยายามแกะฝาจุกอยู่ถ้าแกะฝาจุกออกได้นี่เพิ่งแง้มแง้มฝาจุกออกได้เองนะยังยังยังไม่ได้เอาจุกออกสักทีเดียวนะเนี่ย อืมเนี่ยเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆ จุมจีก็เป็นนะช่วงเนี้ยยิ่งเจอสองเด้งเลย โทร
อะไรอ่ะ
อ้าวโทรศัพท์ก็ถูกล้วง ลูกชายก็หางานทำยังไม่ได้ไงก็เจอสองจุกเลย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ผ่านไปจะค่อยๆแกะจุกมันออก เพราะเราจะมามัว มัว โน่นนี่พอคิดไปมันก็ มันก็ไม่ใช่ว่ามันได้อะไรขึ้นมาแล้วก็ต้อง สร้างร่างกายเราให้แข็งแรงเข้มแข็ง ใจอ่ะฐานใจเราน่ะที่สำคัญก็คือฐานใจ โอ้ยกว่าจะทำได้แต่ละวันละวันนะมันก็ ยากแสนลำบากแต่ว่ามันก็ต้องทำ ก็อย่างคำลุงบอกนั่นแหละเพราะว่าเหตุเพราะว่าเราเกิดมา บางคนน่ะ ก็โตมาก็ไปทำงานได้ถูกช่องถูกอะไร ได้งานมีเงินดาวเงินเดือนอะไรทำนองนี้แหละรู้จักเก็บออมอะไรอย่างเงี้ย มันอยู่อยู่ที่ตัวเรานี่แหละเรา จะหมายมั่นมุ่งมั่นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ได้เงินมาแล้วก็อย่าใช้อย่าใช้ไอ้ที่มันผ่านมาแล้วก็ช่างช่างมันเรามันย้อนกลับมาไม่ได้แล้ว แล้วก็มาเริ่มใหม่ว่าเออเนี่ยจะกินจะอยู่เราก็ต้องลดลง ลดการกินการนั่นอยู่มีอะไรก็กินกินอยากจริงๆก็ค่อยไปซื้อกินนะแต่กินก็กินแค่ครึ่งนึงอย่าไปกินเต็มที่เหมือน เหมือนตอน ก่อนๆอะไรทำนองนี้แหละค่ะ แค่นี้นะคะ
ที่แม่บอกว่า แม่บอกว่าหิวให้ให้ให้กลืนน้ำลายไปก่อนเหรอ
อืมให้กลืนน้ำลายไปก่อน
ถ้าอยากอะไรนะ
อยากให้ถึงเจ็ดครั้งตาบอกมา
อืมตานี่เป็นลาวที่ไหนนะ
เรานั่นแหละเมืองลาวนั่นแหละ
ลาวเวียงจันทร์
เวียง อืม นั่นแหละคนเวียงจันทน์ อ่าแค่นี้แหละบุยบุยบุย นี่ก็จะทำงานใหญ่ไงสองเด้ง ก็พักผ่อนอยู่บ้านก็ จุมจีจุมจีก็บอกตรงๆนะจุมจีก็เป็นคนที่ว่า ลืมตัวลืมตัวไปว่าไปคิดซะแล้วอะไรทำนองเนี้ย
คิดอะไร
ทีนี้ ก็คิดทั่วทั่วทั่วไปนี่แหละคิดนะอะไรนี่แหละก็เลยต้องมาหยุดความคิดให้เป็น จากหนึ่ง แล้วก็ให้มาเป็น หนึ่งถึง เก้าแล้วก็สิบเป็นศูนย์ไว้แล้วก็ทำนู่นทำนี่ไปมีอะไรแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเหมือน เหมือนเราพักตัวเราพักความคิดตัวเราอะแล้วก็มีอะไรเราก็ทำไปอะไรทำนองเนี้ย เพราะชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปเพื่อนๆมันมันจะไปแก้ไขที่แล้วแล้วมาไม่ได้แล้วที่แล้วมาแล้วก็เป็นบทเรียน เป็นบทเรียนของตัวเราเองนั่นแหละเรา อยู่แบบเนี้ยอยู่ยังไงอะไรยังไงเพราะ หน้ามือมันก็มีหลังมือเนาะ แบบนี้แหละคำทางถูกมั่งไม่ถูกมั่ง ล้มลุกคลุกคลานกันไปทีนี้เราก็ จะ พักมันไว้ก่อนเราพูดถึง สิ่งที่มันตลกโปกฮามั่งสอดแทรกมาในตัวเรานะมันจะได้ มันจะได้แบบ มีสีสันว่างั้นเถอะมีสีสันสำหรับจุมเจียนะแต่สำหรับจุมจีเป็นคนคิดแบบนั้นจริงๆแบบยังไงอ่ะเราก็ทำเราก็ไม่ใช่คนขี้เกียจนะเราก็ทำสุดความสามารถของเราแต่ละวันละวันนั่นแหละ นี่ว่าแล้วก็จะถามมานี่สักนิดหนึ่งนะเนี่ย